นี่เดี๋ยวนี้เขาแบบมีทงมีถ่ายมีลงมีไลฟ์ใช่ไหมแต่คนนี้เขาไลฟ์ในห้องน้ำระหว่างอาบน้ำ
จ้ะ ใครอ่ะ
โออนุชิต
โอ้ยโอ้ยแต่ละ
<laughs> ดูซิไหนดูซิ
ไลฟ์เหรออา
ไลฟ์
ไม่ใช่เป็นภาพนิ่ง
ไลฟ์ ไลฟ์แต่ว่าตอนที่ไลฟ์เนี่ย
เหรอ เป็นคลิป
ไลฟ์IG ใช่ไหม
อุ้ย
นี่ไง
อย่างนี้เลยเหรอ
แล้วกดมากทำไมแบบว่าแค่ครึ่งบน
ใคร
โอ
โออนุชิต้นี่โออนุชิต
ใครอยากดู
<laughs>
โอ้โอ้อยากดูโอ้โอ้อยากดู
เรารู้ใครอยากดู ใครรู้เปล่า
ใคร
อาไก่
ว้าย ฉันตั้งตารอเลยนะว่าข้างบนเนี่ยมีบิ๊กทองภูมิมาเมื่อไหร่มีใครมาเมื่อไหร่
อุ้ย โอ้ วอดอไม่อยู่นี่ก๊อปปี้ไปส่งไปให้วอดอเดี๋ยววอดอจะต้องกันขยเยอะขึ้นมา
เฮ้ยจริง ๆ ควรให้ใครมาทำแบบนี้รู้ป่ะ
ใคร
ลุงเอ
โอ
คุณใคร
้
ลุงเอไงสามีคุณ
อยากดู
นี่เรียกคุณแม่ใช่ไหมคุณแม่ให้ลุงเนี่ยเขาเดินตรงๆก็พอแล้ว
คุณแม่ มามี ลุงเอไม่ได้เดินบิดเบี้ยวแต่ร่างกายลุงเอไม่ได้สวยอย่างโออนุชิตที่จะต้องมาโชว์
โอ้ยตอนนี้ก็ฟิตอยู่เหอะ
อ๋อ
เฮ้ยของลุงเอโป่งเลยนะ
อะไรโป่ง
บอกยังไง
หน้าท้องโป่ง
ตกใจนึกว่ากระบังผมโป่งขึ้นมา
ยังไม่ได้ปักชำ
โอ้
ปะโท
อ๋อแต่โอพักนี้เขาไลฟ์แบบว่าถอดเสื้อบ่อยนะ
ย
ไม่โอจะต้องกดกล้องนิดนึงอ่ะ
กดไปไหน
กดลงนิดนึง
ไปเห็นอะไร
นี่มันเห็นแค่เอว
อยากเห็น
ลงไปเห็นไกอาโออ่ะ
ไกอา
ใช่อยากเห็นไกอา แหมถ้าจะทำคลิปขนาดนี้ต้องเปิดไกอาแล้ว
ไม่เขาไลฟ์เลยเขาไลฟ์ IG เลยตอนนั้นอ่ะ
อุ้ยเหรอแล้วอาได้เข้าไปดูตอนนั้นมา
ไม่ได้ดูแต่ว่าเพื่อนโทรมาบอก
โอ้ไม่ทัน
นี่สมมติว่าเขาตั้งไว้อย่างนี้แล้วเกิดโทรศัพท์ร่วงอะ
ก็ได้เห็นไกอา
ใช่ไหม โอ้
แล้วมันไลฟ์ด้วยมันแก้ไขอะไรไม่ได้
ใช่
ไม่ต้องแก้ไขไม่เป็นไร
ต้องระวังนิดนึงนะถ้าใครจะแบบตั้งกล้องอย่างเงี้ย
ได้ ระวังไกอาโผล่
แต่ที่อยากโชว์ไกอาก็เปิดไปอย่างนี้ไม่เป็นไร
ครับผม
มา